ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ยิ่งฟังยิ่งได้ยิ่งท่องยิ่งรวยห้าคาถาเรียกทรัพย์มีเงินล้านสวดทุกวันเสริมดวงเฮง ท่านผู้ฟังคะวันนี้ขอนำเสนอห้าคาถาเรียกทรัพย์ ที่ควรสวดทุกวันยิ่งสวดยิ่งรวยค่ะ คาถาที่หนึ่งคาถาเรียกทรัพย์เรียกเงินหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิธีสวดภาวนาให้สวดภาวนาเวลาตื่นนอนและก่อนนอนสามจบหรือเวลาใส่บาตรสามจบ จะสวดบูชาห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบก็ได้ค่ะ หรือสวดก่อนเวลาค้าขายจะทำให้มีโภคทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภค้าขายร่ำรวย คาถาที่สองคาถาบูชาเงินร่ำรวย ว่านะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาดังนี้ อิติบูชามหาราชาสัพพสเนหา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสีสวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ วิธีสวดภาวนาใช้สวดภาวนาเป็นประจำทุกวันก่อนนอนจะทำให้การดำเนินชีวิตประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์ทั้งน้อยใหญ่ จะบังเกิดโชคลาภวาสนาทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน คาถาที่สาม คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถาดังนี้ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปารายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเต พาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ วิธีสวดภาวนา ให้สวดเป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบ คาถาที่สี่ คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาดังนี้ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม วิธีสวดภาวนา ให้สวดก่อนนอนทุกคืน จะช่วยเรียกโชคลาภวาสนา ให้ความร่ำรวย ได้ลาภลอย ลาภที่ปรารถนา หรือสิ่งที่คาดหวังค่ะ คาถาที่ห้า คาถามหาลาภ บูชาพระศรีวลี ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ศรีวลีจมหาเถโร เทวตา นะระปุชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อาหังวันทามิตังสะทา ศรีวลีจมหาเถโร ยักขาเทวา ภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อาหังวันทามิตังสทา ศรีวลีเถระคุณัง เอตัง โสธิ ลาภัง ภวันตุเม วิธีสวดภาวนา ให้สวดวันละห้าจบ เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขาย เงินทองไหลมาเทมา มีความสำเร็จ มีกำไรดี ท่านผู้ฟังคะ การสวดมนต์จะส่งผลอานิสงส์ในทันทีที่ท่านสวดเสร็จ ไม่ต้องรอผลในวันอื่นเลยค่ะ และวันนี้จะขอนำเรื่องราวดีๆ ว่าทำไมเราสวดมนต์แล้วหาวจังเลย ทำไมเสียงแหบแห้ง ขนลุกขนพอง ทำไมมีลมตีขึ้นออกมาเป็นอาการคล้ายๆการเรอ สำรอก ซึ่งขอบอกกันเลยตรงนี้ว่า ท่านไม่ได้ผิดปกติอะไรค่ะ แค่เพียงเวลาท่านออกเสียงสวดมนต์ไปนั้น เสียงของท่านมักจะเป็นแสงเล็กๆ แล้วบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เขาได้ยิน เขาก็จะตามเสียงนั้นมา แล้วก็อาศัยร่างของท่าน ซึ่งเป็นลูกหลานได้โมทนาบุญจากการสวดมนต์ และยังมีเทพพรหมเทวดา นางฟ้า รุกขเทวดา เจ้าที่เขามานั่งอยู่ข้างๆค่ะ คอยโมทนาบุญกับเรา กายหยาบของเรามักกระทบกายละเอียดของเขา มันจึงเกิดอาการสารพัดที่บอกมาค่ะ แต่อย่ากลัวค่ะ ท่านทำดี พวกเขาจึงมาขอมีส่วนในบุญนี้ พระราชพรหมยานวัดท่าซุงได้ตอบปัญหาธรรมให้ญาติโยมได้ฟังเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ดังนี้ค่ะ จะสวดมนต์มากสวดมนต์น้อย อันนี้ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่กำลังใจ ถ้าเราสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็ตั้งใจว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าขอเคารพพระพุทธเจ้า พระอรหันต์องค์นี้ เพียงเท่านี้ก็เหลือแหล่แล้ว ว่าด้วยความเคารพจริงๆ ตั้งใจว่าจริงๆ หรือถ้าว่ามากกว่านี้ ก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ไปอีกสามวาระ ตามที่ว่ากันมา เวลาที่ว่านั้น ก็ว่าด้วยความตั้งใจ ว่าด้วยความเคารพ ด้วยความจริงใจ เวลานั้นอานิสงส์สูงขึ้น เป็นทั้งพุทธานุสติด้วย เป็นทั้งธรรมานุสติด้วย เป็นทั้งสังขานุสติด้วย เอาเพียงแค่อย่างเดียวแค่นี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ท่านสังเกตว่า ถ้าเวลาจะบูชาพระ ถ้าวันไหนยังไม่ได้บูชาพระ วันนั้นไม่สบายใจ ต้องบูชาพระให้ได้ ถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้ แสดงว่าท่านมีกำลังใจ เป็นฌานในพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติ คำว่าฌานนี่เป็นกำลังสูง คำว่าฌานในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า ต้องไปนั่งขัดสมาธิจนเป็นฌาน อย่างนั้นเรียกว่าฝึกความเป็นฌาน ฌานจริงๆที่ทรงตัวก็คือจิตนึกอยู่ เมื่อถึงวาระจริงๆต้องบูชาพระ ถ้ามีพระพุทธรูป นั่งมองดูพระพุทธรูป เป็นพุทธานุสติ กล่าวถึงพระธรรม เป็นธรรมานุสติ กล่าวถึงพระสงฆ์ เป็นสังฆานุสติ ถ้าเก่งจริงๆ ก็ว่าอิติปิโส อีกสักจบก็จะดีมาก บทอิติปิโสนี้เป็นบทต้น พรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า บทสวากขาโต พรรณนาความดีของพระธรรม บทสุปฏิปันโน พรรณนาความดีของพระสงฆ์ แค่เท่านี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท เพียงแค่นี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้ทุกวัน เวลาจะตาย มันลงนรกกันไม่ได้แน่ ผู้ถามถามว่า หลวงพ่อคะ สวดมนต์แบบในใจกับสวดมนต์แบบออกเสียง อานิสงส์เท่ากันไหมคะ หลวงพ่อตอบว่า ไม่เท่ากันหรอก เพราะมันเหนื่อยไม่เท่ากัน อานิสงส์ถ้าแปลตามความหมาย แปลว่า ผลที่พึงจะได้รับ ลีลาการสวดมนต์ในใจก็ไม่แน่ สุดแท้แต่คน บางคนนึกในใจ จิตเขาฟุ้งซ่านใช่หรือไม่ บางคนออกเสียงเหนื่อยเกินไป ท่องในใจดีกว่า ก็รวมความว่าสุดแล้วแต่ ทำอย่างไหนจิตจะมีสมาธิดีกว่ากัน บางคนนึกในใจไม่ได้ จิตฟุ้งซ่าน ต้องว่าออกเสียงดังๆ ถ้าอย่างหลวงพ่อเสียงดังไม่ดี นึกในใจดีกว่า ก็สุดแล้วแต่คนนี่ ผลก็ต้องอยู่ที่ว่า คนใดจิตมีสมาธิดีกว่า และสวดมนต์ได้ดีกว่ากัน ต้องถือตามนั้นนะ การสวดมนต์มีอานิสงส์ใหญ่ สวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่จริงๆ อยู่ที่เจตนา จิตมีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์จริง และเวลาสวด สวดด้วยความเคารพจริง ถึงสวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าสวดเรื่อยเปื่อยไม่ได้ตั้งใจ ว่าส่งเดช อย่างนี้ว่ามากก็มีอานิสงส์น้อย ทีนี้ถ้าจะถามว่า สวดมนต์กับภาวนาอย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากัน ถ้าสวดมนต์อย่างเก่งก็แค่อุปจารสมาธิ ถ้าภาวนาสั้นๆ จิตเป็นฌานได้ต่างกัน ทีนี้ถ้าคนภาวนาส่งเดชก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน แต่ภาวนาส่งเดชก็ดีกว่าไม่ภาวนาเลย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ